สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ตอนบ่ายสองนะครับ ของวันที่เจ็ดมีนาคมสองห้าหกห้านะครับ ผมตอนนี้ผมอยู่อำเภอเขาสวนกวางนะครับ หลังจากเมื่อตอนเที่ยงนะครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ ทั้งลมทั้งฝนนะครับ ตกติดต่อกันเป็นเวลาสองชั่วโมงนะครับ ฝนตกหนักมากเลยครับ ตั้งแต่เดือนตุลาปีหกสี่นะครับ เพิ่งตกวันนี้นะครับอำเภอเขาสวนกวางเพิ่งตกวันนี้นะครับฝนตกอย่างหนักเลยครับ ตกหนักมากเลยครับ น้ำแบบว่าเยอะมากเลยครับฝนไม่เคยตกหนักขนาดนี้มาเลยนะครับ ตั้งแต่ปีหกสี่นะครับ วันนี้ตกแบบสุดๆเลยนะครับ ตกหนักมากครับ โอ้น้ำป่าไหลหลากนะครับ ครับเพื่อนไปดูน้ำป่านะครับนี่ครับนี่เขามาดูในไร่นะครับ ฟ้ายังร้องระงมอยู่นะครับ ก็กลัวๆอยู่นะครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ก็กลัวๆอยู่นะครับ เพราะฟ้ายังร้องอยู่นะครับแต่ว่าอยากถ่ายคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ น้ำป่าที่ไหลมาจากข้างบนนะครับ ไหลมาจากบนภูเขานะครับ นี่ครับ โอ้ โอ้เต็มๆเลย โอ้โอ้โหน้ำป่ามาเต็มๆเลยครับ นี่ครับ น้ำป่าไหลหลากครับ โอ้โหเต็มๆเลยครับน้ำไหลมาจากบนภูเขานะครับนี่ครับ น้ำเยอะมาก ตกอยู่สองชั่วโมงนะครับ ตกหนักมากเลยครับ